โอเคค่ะ บทที่แล้ว โอ้โห แน่นความรู้เรื่องของการใช้โปรแกรมเครื่องมือต่างๆ คราวนี้เราจะต้องลงมือกันจริงๆแล้วค่ะว่าเราจะออกแบบสื่อโฆษณากันแล้วนะคะ ในบทเรียนนี้อยากจะให้ลองออกแบบชิ้นงานสื่อโฆษณาที่นิยมในการขายสินค้าออนไลน์กันนะคะ หลักๆแล้วจะมีประมาณ 4 แบบด้วยกันนะคะ 1 คือ cover page หรือ banner นะคะ 2 คือโพสต์แนะนำสินค้าหรือร้านค้า 3 เป็น โปรโมชั่นนะคะ หรือว่ากรอบของสินค้า และก็ 4 ป้ายบอกช่องทางการชำระเงินนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปทำกันดูทีละแบบแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มออกแบบ cover page กัน เข้าไปที่แอปพลิเคชันค่ะ แล้วก็เราดูที่ปุ่มบวกนะคะ แอปพลิเคชันหน้าแรกแล้วกดปุ่มบวกเลย แล้วเราก็อยากออกแบบ cover page เนาะ เรา search คำว่า Facebook ค่ะ แล้วก็จะขึ้น แม่แบบมาเพียบเลยว่าเราจะออกแบบอะไร เราเลือกไปที่ภาพปกร้านค้า พอขึ้นภาพปก เรา search เข้ามาแล้วมันจะขึ้นมาแม่แบบนะคะ เหมือนเดิมว่าแม่แบบองค์ประกอบหรือว่าเราจะอัปโหลดอะไร ตอนนี้เดี๋ยวเราจะดีไซน์นะคะ ร้านค้าของเรานะคะ โดยที่ เราเป็นร้านสมมุติว่ามันเป็นร้านขายกางเกงยีนนะ เราก็จะดีไซน์เราลองเลือกแม่แบบดูว่ามีอะไรที่เราน่าสนใจไหม หรือกรณีถ้าไม่มีเราลองเข้าไปที่อัปโหลดรูปก่อนค่ะ เรามีรูปเนาะ เรามีรูป เราเลือกรูปก่อนว่าเราจะใช้รูปไหน เลือกไปเลย1รูป ได้รูปมาแล้ว ตอนนี้เราวางแผนไว้แล้วล่ะว่าเราจะดีไซน์ ตัวชิ้นงานของเรายังไงไว้ก่อนหน้า ถูกไหมคะ ตอนนี้เรามีแบบร่าง ฉะนั้นเนี่ยเราจะลองดู เดี๋ยวเราจะเพิ่มองค์ประกอบค่ะ ลองทำตามไปด้วยกันนะคะ เราไปที่องค์ประกอบ เราต้องการเฟรมเนาะ เฟรมของตัวกรอบภาพ เราเข้าไปที่กรอบค่ะ แล้วก็กดดูทั้งหมดนะ กดดูทั้งหมด ในนี้มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวเราลองดูว่า เอ๊ะ จะทำอะไรดีนะ ใส่กรอบ เดี๋ยวเราจะลองออกแบบง่ายๆนะคะ เลือกมา1กรอบค่ะ ถ้าเห็นตรงที่กรอบนะคะ อันนี้เป็นลูกเล่นที่ Canva มี แล้วก็รู้สึกว่าโอเคมัน work เราลองกดค้างที่เมื่อกี้เราเลือกกรอบมาแล้วใช่ไหมคะ เรากดค้างที่รูปที่เราเลือกไว้เมื่อกี้นี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็ลากเข้าไปใส่ในกรอบ จับโยนเข้าไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าไอ้พื้นที่มันเป็นรูปขาวๆใสไอ้เป็นรูปท้องฟ้าเขียวๆเนี่ยกลายเป็นรูปของร้านเราแล้ว เนาะ ถ้าเรา ภาพที่ลงไปเนี่ยมันยังไม่โอเคกับเราอะตำแหน่งมันไม่ได้ กดที่กรอบนั้น แล้วก็ double click ไปอีกทีนึง มันจะขึ้นภาพที่อยู่ภายใต้กรอบนะคะ เราลองขยับรูปได้เลย อยากให้เห็นแค่ไหน อยากให้ใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงพอเรียบร้อยแล้ว เอานิ้วจิ้มที่ artboard ค่ะมันก็จะออกมา มันก็ได้เฟรมภาพที่เราต้องการเรายืดเราขยายจากปุ่มสีขาวอะค่ะจุดสีขาวเนี่ยยืดย่อได้เลย ซ้ายขวา ได้มาหนึ่งรูปแล้วอยากได้เฟรมเพิ่มอีกสักรูปหนึ่งเพราะว่าเราเป็นคนขายสินค้าฉะนั้นเมื่อกี้รูปที่เมย์ add เข้าไปเนี่ยคือรูปร้านค้าที่เรามีแผงมีสินค้าเยอะเนาะ คราวนี้เราจะอยากจะได้กรอบอีกสักกรอบหนึ่งใส่รูปสินค้าของเรานะคะ เลือกเฟรมแป๊บหนึ่ง เอาเฟรมเดิมก็ได้แล้วก็ไปที่อัปโหลดนะคะเราเลือกรูปเพิ่มค่ะ ได้มาอีกหนึ่งรูปเนาะ เลือกที่กดที่รูปค่ะแล้วก็จับโยนเข้าไปในกรอบเหมือนเดิมค่ะก็จะได้ภาพ ตรงนั้นแล้วแล้วเราอยากจะแบบ เห็นตรงที่เป็นลูกศรกลมๆด้านล่างไหมคะเวลาที่คลิกเราสามารถหมุนภาพได้ค่ะ หมุนให้เอียงหมุนให้ตรงอะไรอย่างเงี้ยลองดูได้เลย ได้ภาพสินค้าอีกหนึ่งชิ้นอยากได้เพิ่มไหมอยากได้เพิ่มอีกสักหนึ่งชิ้น กดบวกเพิ่มองค์ประกอบเหมือนเดิมเอาแบบเดิมเลยไม่ต้องคิดเยอะ ลองดูกันก่อนแล้วก็อัปโหลดภาพเพิ่มนะคะอีกสักหนึ่งรูป โอเคแล้วก็จับโยนไปเหมือนเดิมถ้าไซส์มันไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็ย่อขยายภาพนะคะ โอเคเราได้ชิ้นงานหนึ่งชิ้นละ เราได้ภาพแล้วหลังจากได้ภาพเสร็จแล้วเราอยากเพิ่มข้อความค่ะเราอยากเพิ่มข้อความว่า ชื่อร้านของเราชื่อร้านอะไรกดบวกค่ะกดบวกไปที่ข้อความ ไปที่ข้อความแล้วก็เลือกข้อความเปล่าๆข้างบนก็ได้ค่ะมาสักหนึ่งอันแล้วเราพิมพ์ชื่อร้าน ได้ชื่อแล้วเราลองเปลี่ยนฟอนต์ดูค่ะเปลี่ยนฟอนต์ดูเนาะแล้วก็ลองขยับไปตำแหน่งที่เราต้องการลองเพิ่มขนาดของฟอนต์นิดนึงอันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ทุกคนอาจจะต้องลองทำดูนะคะว่า สิ่งไหนที่เราวางไว้วาดไว้ยังไงแล้วก็พอเราเพิ่มชื่อร้านแล้วเราอยากขอเพิ่ม ที่ติดเบอร์ติดต่อนะคะสำหรับซื้อสินค้าแจ้งไปเลยว่าร้านเราขายอะไร แล้วมีสินค้าอะไรเป็นตัวอย่างในร้านที่เป็นสินค้าเด่นใส่ชื่อร้านนะคะอยู่ในแบนเนอร์นั้นแล้วด้านล่างถ้าเป็นไปได้ขอเพิ่มข้อมูลติดต่อสำหรับร้านค้าอีกเพิ่มเติมเข้าไปนะคะสมมุติใส่เบอร์โทร แล้วก็มีเบอร์โทรแล้ว ขอไอคอนสักนิดนึงกดบวกเพิ่มค่ะแล้วก็ไปที่องค์ประกอบ มันจะขึ้นคำว่ากรอบค้างไว้แล้วกากบาทตรงที่ search อะค่ะออกมันก็จะเข้ามาหน้าแรกขององค์ประกอบนะคะแล้วก็ลองไปดูที่ เราถ้าเราไม่อยากหาเพราะมันเยอะเกินไปเราพิมพ์ค้นหาค่ะลองค้นหาไอคอน คอมีไอคอนคอให้เพียบเลยเราเลือกมาสักหนึ่งชิ้นโอเค นะคะแล้วก็ลองขยายดูแล้วก็ใส่ไปตรงที่เบอร์โทรศัพท์ เวลาที่เราใช้องค์ประกอบอะค่ะจริงๆแล้วถ้าองค์ประกอบอันไหนที่มันสามารถเปลี่ยนสีได้เราเลือกตัวองค์ประกอบตัวนั้นนะคะแล้วลองดูที่แถบข้างล่างเราจะเห็นว่าตรงทำสำเนาเพิ่มอะค่ะใกล้ๆกันจะมีไอคอนสีอะค่ะอยู่2อันหรือว่า3อันตามแล้วแต่ไอตัวองค์ประกอบนั้นมีอย่างเช่นตอนนี้ที่เมย์เลือกคือมีตัวคอเนี้ยมันมี2สีคือสีดำและสีขาวเราคลิกเราอยากเปลี่ยนสีอะไรเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ อย่างเช่นอยากเปลี่ยนสีดำเอาเป็นให้ธีมร้านของเราจะเป็นวินเทจหน่อยเราจะใช้สีน้ำตาลแล้วกัน ก็เปลี่ยนจากสีดำเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ สีขาวอยากเปลี่ยนด้วยอยากเปลี่ยนเป็นสี น้ำตาลอ่อนเนาะตรงนี้เปลี่ยนสีได้แล้วเราลองดูค่ะถ้าสมมุติว่าอย่างที่บอกค่ะถ้าเราใส่ข้อความตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเราอยากให้ทั้งเบอร์โทรแล้วก็ตัวไอคอนเนี่ยมันเข้ากลางกันเป็นกึ่งกลางให้ balance กันเนี่ยเราคลิกค้างไว้ที่ตัวไอคอน อันดับแรกเราคลิกค้างไว้ที่ตัวไอคอนก่อนค่ะเพื่อเลือกเป็นเลือกส่วนที่1แล้วเลือกส่วนที่2คือเบอร์โทรพอเลือกส่วนที่2ที่เป็นเบอร์โทรแล้วเราดูเมนูด้านล่างค่ะ แล้วก็ไปที่ตำแหน่ง แล้วเราลองจัดกึ่งกลาง เป๊ะ เนาะเรียบร้อยถ้าเราไม่อยากให้เราดูแล้วว่า ระยะห่างระหว่างไอคอนกับตัวเบอร์โทรโอเคแล้วเราก็กดรวมกลุ่มได้เลย มันก็จะอยู่ด้วยกัน นะคะ อันนี้ เป็นการออกแบบ cover page หรือแบนเนอร์ร้านค้า 1 ตัวอย่างนะคะที่จะลองใช้เครื่องมือต่างๆที่ทุกคนจะลองอาจจะต้องไปลองเล่นดูอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าเราใช้อันนี้โอเคไหมใช้อันนี้โอเคไหมดีไซน์แบบนี้โอเคไหมอาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนหรือลองทดลองใช้อีกทีแต่ว่าที่เมื่อกี้แนะนำเพิ่มเติมคือการใช้กรอบซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะว่าเวลาที่เราต้องการสร้างกรอบให้สินค้าหรือกรอบต่างๆเนี่ยให้รูปในแบนเนอร์นั้นๆเนี่ยเรามีเฟรมให้เราสามารถเลือกมาใช้แล้วก็เอารูปใส่ไปได้เลย ซึ่งมันง่ายโดยที่เราไม่ต้องไป crop หรือว่าไปอะไรในที่ปกติเวลาใช้โปรแกรมข้างนอกค่ะมันจะต้องไป die-cut ออกแล้วก็ไปใส่เฟรมด้านหน้าใส่เฟรมด้านหลังแต่นี้เหมือนโยนรูปเข้าไปได้เลย อาจจะต้องไปลองใช้เครื่องมือนี้ดูนะคะเพราะว่าจริงๆลูกเล่นอ่ะมันมีเยอะมากน่าจะบอกไม่หมดอาจจะต้องไปลองกันเองค่ะโอเคน่าจะเป็น cover banner page อันนึงที่น่าจะเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้ลองทดลองใช้นะคะอันดับแรกคือสร้าง Artboard ขึ้นมาก่อนที่เป็น cover นะคะพอสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไป add รูปเข้ามาใน Artboard แล้วก็ค่อย add frame แล้วก็ add องค์ประกอบต่างๆที่ต้องการจะโชว์จากแบบร่างที่เราเคยร่างไว้ว่าเราต้องการใส่ข้อมูลอะไรบ้างทั้งภาพทั้งข้อความนะคะแล้วก็จัดวางใช้เพียงนิ้วเดียวเนี่ยค่ะเลื่อนไปเลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนมาจัดองค์ประกอบให้สวยงามแล้วก็สามารถพอเรียบร้อยแล้ว พอเรียบร้อยแล้วเราก็กด ปุ่มบนขวาค่ะที่เป็นลูกศรขึ้นเนี่ย เพื่อจะ บันทึกมันออกมา และนำไปใช้งานต่อได้เลย โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองทำอันนี้ลองฝึกอันนี้ดูแล้วเดี๋ยวเราจะไปลองแบนเนอร์ถัดไปค่ะ